ขอบคุณครับพี่ น่ารักที่สุดในใจเลยอ่ะ
โอ้ ย
ยังไง
รักตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนตอนนี้ยังรักกันเดี๋ยวก่อน
ยังไงแม่
โอ้ยตื่นเต้นเลยมาคนเดียว พี่อย่าลุมผมนะ
ไม่
โอ้โห
อย่าลุมผมนะ
รู้อยู่แล้ว
ผมไม่สู้คนนะครับ
ออกตัวไว้เลย
ผมเป็นเด็กน่ารักนะครับ
โอ้โห ตีคนนี้ อ่ะรอ
อ่ะเริ่มไปแล้วเหรอ
ครับผม
อ่ะวันนี้จริงๆเป็นสายแบบชอบการ์ตูนอะไรอยู่แล้ว
จริงๆชอบอยู่แล้วครับผม
อืม
ต้องบอกก่อนว่าดูตั้งแต่เด็กแล้วครับผมวันพีซนี่ดูไป900กว่าตอน
อืม อืม
วันบีทผมก็ดูจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบดูมากตอนเด็กๆครับ
อืมแล้วพอที่ได้มาร่วมงานนี้เป็นไงบ้าง ที่นี่
มาร่วมงานนี้เหมือนได้มาอยู่ในไอ้นี่เลยอะการ์ตูนเลยอะเพราะมันจะมี exhibition ใช่ไหมครับผมแบบเหมือนจำลองว่าแบบเราไปอยู่ในอะไปอยู่ในกล่อง
อ่ะ
ตัว figure อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีครับผมแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราได้ไปอยู่ในซีรีส์เลยผมว่าแฟนแฟนซีรีส์แฟนๆการ์ตูนอะน่าจะแบบอยากมาครับผม
ตัวเออตาวาวเลยไหม
ตาวาวตาวาวแฟนๆ figure แฟนๆแบบ การ์ตูนเนี่ยมาแน่ต้องมาแน่
มีจับจองไว้ไหมเออเนี่ย
อะไรนะครับผม
มีของขายมีแบบตัวการ์ตูนที่แบบ
มีแบบตัว limited อะไรเงี้ยมีสนใจบ้างไหม
เราสนใจไหม
มีแน่นอนอยู่แล้วครับผมจริงๆอ่ะมีตัวที่กะว่าจะซื้อไปเป็นมันของขวัญด้วย
เอ้ยให้ใครก่อนให้ใครของขวัญใคร
เริ่มเลย
เริ่มเลยตรงนี้เลยของขวัญใคร
มันจะมีของขวัญใครได้อีกล่ะ
อ่า
ของพี่คนอะไรนะพี่อะไรนะพี่เขาชื่ออะไรนะ
ครับ
พี่คนนั้นเขาชื่ออะไรนะ
ชื่อพี่ปอนครับผม
อ่าเอาเลยฉีกเลยฉีกไปเลย
อะไรอ่ะ พี่เพิร์ดพี่เพิร์ดพี่เพิร์ดครับผมวันนี้วันเกิดเขานี่วันเกิดเขา
เออ
อ่ะเรื่องงานก่อนเนาะ
เรื่องงานก่อนเอาเรื่องงานก่อน
อ่ะแล้วมีตัวการ์ตูนที่ชอบไหมหน้าเวที
มีแน่นอนอยู่แล้วครับผมชอบวันพีชชอบลูฟี่ครับผมจริงๆก็ชอบหมดเลยนะลูฟี่โซโลอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบเกือบหมด
อืม จริงๆก็เหมือน ก็เหมือนอยู่
เออ ลองชูนิ้วดูซิลองดูซิ เออ
<laughs> อ่ะได้หนึ่งมีม
ได้หนึ่งละอ่ะ
เออ อ่ะให้ฝากแฟนๆที่สนใจ
ครับ
ชอบการ์ตูนเหมือนเรา
ครับผมก็สำหรับใครที่ชอบการ์ตูนนะครับชอบ figure อะไรอย่างเงี้ยครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับงานนี้ก็มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่31มกรามีนาเลยนะครับผมก็มากันได้นะครับผมบอกเลยว่ามี figure rare ๆอีกเยอะเลยนะครับผม
อ่ะแล้วมองตัวการ์ตูนอะไรไว้วันเกิดใครเหรอคะ
เกิดใคร
อะไรนะฮะ
ตัวการ์ตูนอะไรให้วันเกิดใครเหรอคะ อะไรหรอ
เอาสิเอาสิเอาเลยตรงนี้เริ่มได้เลยตรงนี้เริ่มได้เลย
ตอบสิ
ไม่ซื้อให้ตัวเองก่อนสิ
อ่า
ซื้อให้ตัวเองก่อน
อืมอ่ะแล้วเขาชอบตัวการ์ตูนอะไรอ่ะ
อะไรนะครับผม
แล้วเขาชอบตัวการ์ตูนอะไร
เขาชอบตัวการ์ตูนอะไรเหรอ ถ้าให้ผมเดานะผมว่าเขาน่าจะชอบแบบ feel เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะดูการ์ตูนหรือเปล่าวะ หรืออาจจะพลิกกลับมาเขาไม่ดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะวันนี้วันเกิดพี่เพิร์ธเอ้ย happy birthday อะไรยังไงหรือยังคะ
ครับผม ก็ ไม่บอกหรอกเซอร์ไพรส์
อืมแต่เตรียมไว้ไหมเตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์
แน่นอนครับมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วก็มีของขวัญที่คิดว่า น่าจะเข้ากับเขา
อืม
น่าจะเข้ากับเขาแล้วก็รู้สึกว่า อยากให้แล้วอะ
อืม
อยากให้แล้ว
ทำไมถึงรู้สึกว่าเราอยากให้ของขวัญชิ้นนี้กับเขา ไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรแค่อยากรู้ว่าแบบทำไมถึงรู้สึกว่าเออของขวัญอันนี้เหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าน่าจะเขาน่าจะมีประโยชน์กับเขาครับผมเขาน่าจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อืมเป็น
พอเขาใช้ก็คือต้องนึกถึงเราอย่างเงี้ยหรอ
อ่ะเปล่าครับเปล่าก็ มันเห็นว่ามันเป็นของที่ไอ้นี่ไงมันสวยดีอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อะไรซื้อให้
เขาจะได้ใส่ติดตัวอย่างนี้ป่ะ
อะไรนะครับ
เขาจะได้ใส่ติดตัวอย่างนี้ป่ะ
อ๋อเปล่าครับไม่ใช่เครื่องประดับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไอตอนที่ตอนเนี้ยที่คนอื่นเขาเซอร์ไพรส์ไปหมดแล้วเขา happy birthday พี่เขาไปหมดแล้วแต่เรายังเนี่ยมันคือเซอร์ไพรส์จากเราหรือเปล่า ว่าเราจะเซอร์ไพรส์เป็นคนสุดท้าย
หรือจริงๆแล้วเซอร์ไพรส์จริงๆอาจจะ ไม่มีเซอร์ไพรส์
คือปล่อยให้รอไป
ไม่
ปล่อยให้เขารอไปอย่างเงี้ย
ไม่ ถ้าบอกตอนนี้มันก็ไม่ใช่เซอร์ไพรส์สิเออแล้ว
เอออ่ะแต่วันนี้เรารู้ไหมว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
เขาก็ ตอนนี้น่าจะกินข้าวอยู่กับที่บ้านครับผมเออ
รู้เนาะ
รู้ว่ะ
ฮะ
รู้รู้ซะด้วย
เอ้ารู้สิก็ทักไปถามสิ
เออ
เออก็พิมพ์ไลน์ไปหาอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปถามว่า
ครับ
เขาไปถามว่า
ก็อยู่ไหนไงเออ
บอกว่าคือก่อนหน้านี้จริงๆต้าเองก็รู้จักกับพี่เพิร์ธมานานแล้ว
ครับผม
แต่พอครั้งนี้แบบเป็นปีที่เรามาสนิทสนมกับเขาก็เป็นยังไงบ้าง กับเดี๋ยวเขาจะวันนี้เขาเป็นหนุ่มอายุ24แล้วไง
24อ่ะ <laughs> เขาดูโตแล้วนะก็
อะไรนะ เขาโตแล้วนะ
เขาโตแล้วเขาโตแล้วนะเออ
นะแกอายุ เท่าไหร่คะ
24แล้วก็ รู้สึกว่าพอได้มาเป็น partner กับพี่เพิร์ธเนี่ยรู้สึกดีมากๆครับผมก็รู้สึกว่า มันสบายใจอ่ะมันการได้ทำงานกับพี่เพิร์ธเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากมาทำงานด้วยกับเขาในทุกๆวันเลยครับผมอยากแบบ อยาก มาเจอหน้าเขามาสนุกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้คิดว่าแบบมาทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ถ้าเจอกันแทบทุกวันเลยปะ
ช่วงนี้ใช่ครับผมแทบทุกวันเลย แทบทุกวันเลย
แล้วเขาเปลี่ยนไป ยังไงบ้างจากที่ตอนแรกที่เราเคยเจอเขาผ่านๆแต่ตอนนี้เออมาสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็มีแอบเก่งๆครับผมเพราะว่าคิดว่าเขาเป็นคนขรึมเงียบขรึม นี่ <laughs> เงียบขรึมแต่พอมาตอนนี้ก็โอเค คนคือกันอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงคือกันยังไงอธิบายความหมาย
คือพี่เพิร์ธกับผมเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันในเรื่องของนิสัยนะครับผมแบบจะเป็นคนชิลๆอะไรก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะล่าสุดพี่เพิร์ธบอกว่าโตมาแซนต้าจะเป็นแบบเขาอ่ะ
อ๋อไม่ครับ <laughs> โตไปเป็นแซนต้าครับ <laughs> โตไปเป็นแซนต้าครับผม
ไปเป็นแฟนเขา
โอ้โห ฮอป
เอ๊ะบอกมันเหมือนกันเนี้ยเอาจริงถ้าถามว่าเวลาไปสั่งอาหารเราสั่งแทนกันได้ไหม
ผมว่าได้นะ
อ่า
ผมว่าได้ เขาจะพูดอย่างหนึ่งเลยว่า เอาอะไรก็ได้ง่ายๆน้อง
เราง่ายๆของเขาคือ
กะเพรา ข้าวกะเพราอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือที่เขาชอบมากๆเลยนะเวลาออกกองข้าวไข่เจียว
อืม
เขาชอบแบบข้าวไข่เจียวหมูสับอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราก็เหมือนกันได้
ใช่ครับเหมือนกันเลยครับผม
มีนิสัยอะไรที่เรารู้สึกว่าเออมันคล้ายกันจากตอนแรกที่เรามองภาพเขาผ่านๆอาจแบบ นิ่ง
นิสัยที่คล้ายกันเหรอครับน่าจะเป็น ความอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับผมความชิลๆความแบบ ไปไหนไปกันน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบไปกันพี่ เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เราชวนคนนี้ทำได้ ทำแบบอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็น safe zone นะไปไหนไปกันตลอด
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เคยพาเขาไปไกลสุดถึงไหนคะ
เชียงใหม่ครับผม
อันนั้นคือแบบฉุกละหุกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็ <laughs> ต้องเล่าก่อนว่า คือวันนั้นอ่ะผมไปทำงานใช่ไหมแล้วมีวิลเลียมเอส อยู่ไปทำงานด้วยแบบวันนั้นก็หากับพี่เพิร์ธกันแหละว่าเฮ้ยเราจะไปทำบุญที่ไหนกันวะพี่อะไรอย่างเงี้ยในกรุงเทพไหม วิลเลียมเอสก็เดินมาเลยว่าเชียงใหม่ดิอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพิ่งไปเชียงใหม่กันมา เราก็ โอเคพี่ จองตั๋วบินไปเลยพรุ่งนี้แล้วกัน กระทันหันจริงๆครับผม
ตกเครื่องด้วย
ตกเครื่องด้วยใช่ครับ <laughs> นั่งกินข้าวซอยไก่ ตกเครื่อง แล้วพอรู้ว่าตกเครื่องก็กลับมานั่งกินข้าวซอยไก่ต่อ
ชิวเกิน
อะไรอย่างนั้นครับผม
พี่ชายค่าตั๋ว
อาใช่
ไม่สายเปย์เหรอ เนี่ยเขาเป็นสายเปย์
แล้วเขาบอกว่าเลี้ยงมาเลี้ยงกลับ เลี้ยงมาเลี้ยงกลับเดี๋ยวรอบหน้าผมเลี้ยงเขากลับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เมื่อไหร่อ่ะเรา ตอบคำถาม
ได้ถามว่าเป็นกระเป๋าตังค์ให้คุณด้วยค่ะ
ก็ จริงๆก็มียืมบ้างครับผมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ในวันที่เราไม่มีเงินสด <laughs> เราก็จะมียืมเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตั้งแต่มีพี่เพิร์ธเดี๋ยวนี้เหมือนซานต้าจะขับรถไม่เป็นแล้วนะคะ
เป็นครับผม
ยังเป็นอยู่หรอ
เป็น
หรือว่าแบบเห็นอะไรอะไรแบบว่าพี่เพิ พิร์ธมารับตลอด
ยังขับรถเป็นอยู่ครับเดี๋ยวจะไปขับให้พี่เพิร์ดด้วยครับผม
วันนี้เหรอ
เปล่านะครับ
อ๋อ
หมายถึงเขาให้ผมขับแทนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนผมจะกลายเป็นคนขับรถให้เขาแทนแล้ว ชงเข้มนะเราอะ ชงเข้มนะเราอะ
ขออีกอย่างหนึ่งตาต้านี่คนอื่นเรียกได้ไหม
ตาต้า เรียกได้ครับผม
อ่า
เรียกได้อยู่แล้ว
ได้เหรอ
ได้สิทำไมล่ะตาต้าไง
เออทุกคนเรียกได้เนาะ
เรียกได้ครับผมเรียกได้แต่ จะหันไหมหรือไม่หันก็ว่ากันอีกทีหนึงครับผม
อ่า ถ้างั้นขอพูดเรื่องงานเราหน่อยอ่ะสายรหัสเทวดา
ครับ
เป็นยังไงบ้างสองรอบหมดเร็วมาก
บัตรหมดโต
หมดเร็วมากตกใจมากครับผมขอบคุณกระแสตอบรับที่แบบโหเยอะมากๆเลยอะขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมตื้นตันมากอยากให้ถึงวันงานแล้ว
อ่า
อยากโชว์ให้ทุกคนดูแล้ว
แปลว่าพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับผม
เอ๊ะทำไมลังเล
พร้อมแล้วครับผม
เออ
<laughs> พร้อมแล้วสิ
เออเตรียมอะไรไว้บ้าง
ครับผม เอาจริงๆก็
เพราะ 2 วันมันจะต้องแบบเออมีเซอร์ไพรส์ทั้ง2 วันอ่ะเนาะ
ครับก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมจริงๆก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่แบบซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีอาจจะมีแบบ อยู่ในช่วงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
แล้วคู่เราล่ะเตรียมอะไรไป ในสองรอบนี้
คู่ผมนะครับผมว่า ทุกคนน่าจะอยากเห็นแน่ ทุกคนอยากเห็นแน่เป็นโชว์ที่ผมยังไม่เคยโชว์กับพี่เพิร์ธมาก่อน
อืม
อะไรอย่างนั้นเป็นรูปแบบที่ไม่เคยโชว์กับพี่เพิร์ธมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หรือเราจะพาพี่เพิร์ธเต้นอย่างจริงจัง
อ่ะก็ไม่แน่
แม่
หรือพี่เพิร์ธอาจจะมาเต้นซาดิสติก
แม่ต้องไม่หัวเราะแม่ต้องไม่หัวเราะ
ใช่ไหมแม่
ไม่เขาเพลงฝึกเพลงเนี้ยมานานมากแล้วนะเต้นได้เหรอ
อยู่
จริง เห็นเขาฝึกเพลงเนี้ยมานานมากแล้วนะ
เอ้ยแต่เนี่ยเขาบ่นกับผมตลอดเลยว่าแบบ ต้าไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องไปหาเรียนเต้นแล้ว เดี๋ยวพี่ต้องเรียนเต้นบ้างแล้วเดี๋ยวไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้ว
เขาเป็น แต่ปกติเขาเป็นสายล็อกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไป way ร็อกกับเขาไหม
อ่ะก็ไม่แน่
อ่าแต่เราสบายอยู่แล้วนี่
จริงๆจริงๆผมมาชอบร็อกนะ
อืม
ชอบลองร็อกมากชอบเล่นกีตาร์แบบสายร็อกอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเท่อะเออก็ไม่แน่ก็ไม่แน่น่าสนใจครับ
แต่ก็คือพร้อมมากสำหรับ
พร้อมครับผม
ที่ผ่านมาคือเดี๋ยวมันจะปิดจบแล้วที่ผ่านมากระแสมันดีมากเลยอะเราคือคิดไหมว่าแบบมันจะกระแสดีขนาดนี้
ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยครับผม อย่างที่บอกว่า ตกใจครับตกใจกับ กระแสตอบรับที่ feedback กลับมาจริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบทุกคนชื่นชอบในซีรีส์เรื่องนี้ครับรู้สึกว่าแบบ เออ เราในวันนั้นเราตั้งใจเต็มที่เราไม่ได้คิดว่าแบบ เราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะดังหรือไม่ดังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยเราแค่รู้สึกว่าอยากทำให้มันเต็มที่อยากทำให้ตัวละครออกมา ได้สมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเราพอมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่า ขอบคุณกระแสตอบรับจากทุกคนจริงๆครับผมชื่นใจมากๆครับผม
ถึงวันนี้ต้ามีความรู้สึกขอบคุณตัวละครที่ตัวเองได้รับไหม
โอ้แน่นอนครับผมเอาจริงๆถ้าผมไม่ได้เล่น ไม่ได้มาเล่นบทกันเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นผมในทุกวันนี้ก็ได้ครับรู้สึกว่ากันเข้ามาเติมความสดใสในชีวิตผมเยอะมากๆเลยครับทั้งในเรื่องของแบบความคิด mindset การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับผมมัน กันเป็นคนที่แบบคิดบวกมากๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราสดใสขึ้นไปด้วยครับก็ขอบคุณกันมาก
เหมือนเรา ดึงพลังจากเขามาเข้ามาตัวเรา
ๆใช่เลยครับผม เอาจริงๆพอเราไปใช้ชีวิตเป็นเขาสักพักหนึ่งอะเนาะ เราก็รู้สึกว่า มันมีบาง part บางส่วนที่เรากลายเป็นเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช้ชีวิตกับเขามา7 เดือนอะ7-8 เดือนในการถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ซึมซับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรที่เรารู้สึกว่าการเปลี่ยนตัวต้าเอง
อะไรนะครับผม
อะไรที่รู้สึกว่าตัวการเปลี่ยนตัวต้า
ตัวกันเปลี่ยนตัวตา
ไม่หมายถึงว่าสิ่งที่เขาเป็นแล้ว
<laughs> ชื่อแบบ
ที่เราซึมซับมารู้สึกว่ามันดีนะที่แบบ
เรานำมาใช้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม มองโลกในแง่บวกครับผม
อืม
มองโลกในแง่บวก กันเป็นคนที่ไม่คิดลบเลย ไม่คิดลบเลยต่อให้จะมีคนมาว่าต่อหน้าก็ตามไม่คิดลบเลย มันรู้สึกว่ามันเป็นการเป็นพลังบวกที่เอามาใช้ชีวิตต่อได้ดีมากๆเลยครับผมมันทำให้เรามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบ ไปได้หลายเรื่องมากๆเลย
ยกตัวอย่างเรื่องแบบสักเล็กๆน้อยๆที่มันแบบทำให้แบบจากเมื่อก่อนเราคิดอย่างนี้แต่พอเป็นเขาแล้วมันเปลี่ยนไป
อย่างง่ายๆเลยครับสมมติตื่นเช้ามาแชมพูหมด บางคนก็อาจจะหงุดหงิดละ
อ่า
ต้องรีบออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ไม่สระก็ได้ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวไปเอาของห้องแม่มาอะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนั้นครับผม
ก็คือมองในอีกทำให้เราเห็นอีกมุมหนึ่ง
ใช่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วกัน แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่เรามาคู่กับพี่เพิร์ธด้วยคิดไหมว่าแบบโหจะได้รับการตอบรับดีขนาดนี้
ไม่เคยคาดคิดเลยไม่เคยคาดคิดเลยคุยกับพี่เพิร์ธมาตลอดว่าแบบ พี่เราแบบเรื่องนี้จะดังไหมนะอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะบอกผมมาตลอดว่าแบบต้าไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องคือ ไม่ต้องคาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง
อืมอืม
ทำให้มันเต็มที่พอเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงเรื่องอันนั้นคือปล่อยให้เป็น เรื่องของอนาคตละ
เพราะอย่างล่าสุดที่ไปออกงานคู่กันแล้วก็คือแบบห้างแตกคนเยอะมาก เห็น moment ที่คุณเดินออกมาแล้วคุณตกใจ
ครับ
แฟนเยอะมาก
ตกใจที่ตกใจมากเลยไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนั้นด้วยอะวันนั้นเพราะว่าเป็นวันจันทร์ด้วย
อืม
เรา ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่มาหาบางคนมาตั้งแต่แบบ เช้ามืดอะไรอย่างเงี้ยตี 5ก็มานั่งรอแล้วทั้งๆที่ เขาแค่ได้มาเห็นหน้าเราเฉยๆอะมันเป็นอะไรที่ ผมขอบคุณจากใจจริงๆไม่รู้ว่าจะตอบแทนความรักที่ทุกคนมอบให้มาได้ยังไงเลยครับแต่ว่า ผมจะตั้งใจ ตอบแทนด้วยการตั้งใจพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนนะครับ
ต้าเคยมีแบบ moment แบบน้ำตาแห่งความดีใจกับ moment ที่เราเจอตรงหน้าบ้างไหมแบบน้ำตาแบบไหลอัตโนมัติจากความดีใจอะไรอย่างเงี้ย
เกือบครับผมเกือบ
มีเหรอเกือบเหรอ
ใช่ก็เกือบครับจริงๆวันนั้นแหละวันเซ็นทรัลลาดพร้าวแหละ
เลยเหรอวันนั้น
ใช่ครับผมก็ เราไม่คิดว่าคนจะมาหาเราเยอะขนาดนี้จริงพี่มันเยอะที่สุดในชีวิตผมแล้วอะตั้งแต่เข้ามาวงการเนี่ยมันเยอะที่สุดแล้ว รู้สึกซาบซึ้งมากๆเลย
ตอนนั้นคุยกับพี่เพิร์ธตอนจังหวะที่แบบเราเห็นแล้วแบบ
คุยกับพี่เพิร์ธยังไงเหรอครับ โหจังหวะนั้นมันเหมือนทุกอย่างมันต้องรีบอะครับพี่เราก็หันไปมองหน้าพี่เขาพี่เขาก็ตกใจเหมือนกัน
อืม
ต่างคนต่างก็ตกใจแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องออกไปหาทุกคนอะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่ได้มีจังหวะที่ให้มาพูดคุยอะไรกัน
แล้วพอหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็มีโทรหากันครับผมว่าแบบ โหคนเยอะมากเลยเนาะต้าแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ เราหลังจากนี้เรามาทำให้แบบทุกอย่างมันดีที่สุดกันเถอะเพื่อแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีคุยกันอย่างนี้บ้าง
แปลว่าณวันนี้ต้ารู้สึกว่าเรา happy กับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราแล้ว
เอาจริงๆไม่ว่าจะมากจะน้อยผม happy เสมอเลยครับไม่ว่าคนจะมาหาผมมากหรือจะมาหาผมน้อย แค่คนเดียวผมก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วครับผมรู้สึกว่าการที่มีคนยอมมาตั้งไกลเพื่อมาหาเรามันต้องรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะเหมือนก่อนหน้านี้ต้ากับพี่เพิร์ธเคยพูดแบบว่า ถ้ามัน ยังไม่ได้แบบ เออ fulfill ขนาดนี้เราก็อาจจะต้องถอยอะไร
เอาจริงๆผมว่า น่าจะเป็นใช้คำว่า passion ดีกว่าครับผมใช้คำว่า passion ผมว่า พอมันเกิดอย่างนี้ขึ้นมันเลยทำให้มี passion แบบว่า
อืมเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากจะทำให้มันสุดกว่านี้อยากจะไปให้มันสุดกว่านี้
อืม
อยากจะทำให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะมีคำนี้ขึ้นมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอยากจะทำให้ทุกคนได้เห็น
ตอนนี้ก็ แปลว่าตอนนี้ก็คือเรารู้สึกว่า passion เราแบบเต็มร้อยเกินไหม
เต็มร้อยครับผมว่าเกินร้อยตอนนี้เกินจริงๆเพราะว่ามันมีอะไรไหนหลายๆอย่างในหัวที่ผมอยากทำมากๆเลยกับพี่เพิร์ธด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยาก ฝากทุกคนด้วยนะครับ
มันมีเป็นชิ้นเป็นอันไหมเป้าหมายที่เราแบบคุยกันว่าอยากไปทำด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นชิ้นเป็นอันเหรอครับผม
ลองคุยกันไหม
ณตอนนี้เหรอครับผม
ใช่ใช่
ชวนเขาเข้าวงแรปเปอร์ดิ
โอ้โห ที่เป็นชิ้นเป็นอันกับพี่เพิร์ธตอนนี้ ยังไม่ได้ออกมาให้ทุกคนเห็นแล้วกัน
แต่แปลว่ามีเนาะน่าจะมี
ก็
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มองหน้าแม่ก่อน
มันก็มี เก็บไว้ก่อนตรงนั้นนะเก็บไว้ก่อน <laughs> แต่ความฝันจริงๆของผมอะที่สำเร็จไปแล้วอะ Jasper ครับผมโปรเจกต์ Jasper ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละความฝันอันดับหนึ่งของผมเลย มัน อะไรนะครับผม
หลายคนบอกว่าเราไม่ได้ปล่อยกันเพลงเดียวแล้วไปใช่ปะมันพวกคุณดูแบบว่า
บ้าไม่ใช่ไม่ได้มีเพลงเดียวไม่ได้มีเพลงเดียว ครับผมก็ <laughs> มันไม่ได้มีเพลงเดียวอยู่แล้วจะบ้าเหรอ
เออ จะมีเซอร์ไพรส์ไหมคะเร็วๆนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยใกล้ๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เอาจริงๆอยากให้ทุกคน ติดตามด้วยละกันฝากติดตาม โปรเจกต์ Jasper ครับผม
มันจะช้า มันจะช้าจะเร็วเพลง
จริงๆก็มีเพลงSadistic นะครับให้ทุกคนได้ลองไปเต้นกันนะครับก็สามารถไปฟังได้ใน YouTube นะครับ ฮะ
เพลงที่สอง
เพลงที่2ยังอยู่ในช่วงการคุยอยู่ครับผมวางแผน
บอกเป็นเปอร์เซ็นต์หน่อยสิกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะได้อดใจรอ
กี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับผม
โอ้ย
กี่เปอร์เซ็นต์เหรอ
อันนี้
60หรอ
<laughs> อะไรนะครับผม
อีก3 คนเขายังไม่ได้พูดเลยนะ
เต้นเหนื่อยไหมอ่ะเต้นเหนื่อย
เต้นเหนื่อยไหม
เต้นเหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยมากนะครับผมเพลง Sadistic
เพราะว่ามันเป็นเพลงช้า
ก็มันจะมีความแบบ ซ้อมจนชินกล้ามเนื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็จะแบบไม่ค่อยเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ7 ล้านวิวแล้วนะครับไปฟังได้นะครับ
เพราะว่าเห็นล่าสุดคือรวมตัวกันไง
อ๋อไปเต้น
ก็เลยนึกว่าจะแบบ
TikTok กันครับผม ก็เป็นถ่ายคอนเทนต์สนุกๆกันอย่างที่ทุกคนได้เห็นครับผม
เดี๋ยวนะคุณรวมเธอจะเต้นหรือ TikTok
<laughs> ก็สนุกไงครับแบบเจอเพื่อนเอ้ยถ่าย TikTok กันดีกว่า
หรือว่า TikTok เพลงใหม่แล้วเหรอ
อะไรนะฮะ
TikTok เพลงใหม่
ก็เพลงไอ้ Grab the Wall อันนี้ครับที่ทุกคนได้เห็นนะครับ
อ่ะ สุดท้ายคือวันนี้มันเกิดแล้วอวยพรผ่านนิดนึงก่อนที่จะไปอวยพรกันเองก็ พูดไป
พี่เพิร์ธดูอยู่นะครับ
มองกลางมองกลางกลางหน่อยค่ะ
พี่เพิร์ธดูอยู่นะครับ
สาวแพ้แด่ คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน เอาไปพี่ ครับก็ถ้าพี่เพิร์ดดูอยู่นะครับพี่ ไม่อวยพรผ่านสื่อเยอะแล้วกันก็อยากให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะครับพี่ เดี๋ยวไปบอกใกล้ๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน
แล้วจบอย่างนี้
เพลงที่เขาลงไม่ใช่ของเใช่ปะเค้กล่าสุดที่เขาลงไม่ใช่ของเธอใช่ปะ
อะไรเหรอครับผม
เค้กที่เขาลงล่าสุดไม่ใช่ของเธอ
เค้กเหรอครับผม
อ้าวอะไรวะ
เค้กเหรอ ไม่ใช่หรือใช่ก็เดี๋ยว
ใช่หรือใช่
ไม่ใช่หรือใช่ก็เดี๋ยวเราดูครับ
ตาต้าคะเค้กของใครคะ
คิดว่าใครถ่ายล่ะ
เอาละเอาละ ไปลูก โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ คือกะจะล้วงผมยับเลยอ่ะ กะจะล้วงเอาไส้ผมออกมาเลยอ่ะ กะจะเอาไส้ผมออกมาเลยอ่ะ
ตรงกลางค่ะ มันไล่
ตาออกมานะ ตา
ตาต้าไม่หัน ขอทำปล่อยพลังหน่อย ตาต้าก็ค่ะตาต้า ให้ตาต้าหันค่ะ หันแล้ว ตาของแมวหน่อย ตาของแมว พี่ชายคะกดหยุดไลฟ์หน่อย กดหยุดไลฟ์ ตรงนี้นะคะแซนต้าไม่ใช่ตาต้าเปิดพลังหน่อย
ตาเบาวิ่งวิ่งวิ่ง เงี้ยวเงี้ยว เออหน้าอย่างนี้เลย
ด้านซ้ายหน่อยนะคะ ลืมมากจริง ด้านซ้ายหน่อยนะคะ
ดอกไม้บานเหรอ
พี่ตาคะตาตาตาใช้นี่ค่ะ
เออ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ ซานต้าขอตรงกลาง ดอกไม้บานหน่อยได้ไหม
พี่เขาอยากได้ดอกไม้บาน
เรียบร้อยดอกไม้บานแต่ไม่ได้กดชัตเตอร์นะวิดีโอค่ะ
พี่เรียบร้อยไหมคะ
มาอีกหนึ่งตึ๊กตึ๊กพี่ก็แล้วลิ้น แล้วลิ้นแล้วลิ้นซนๆหน่อยซน
ทนหน่อยนะทนหน่อย
ตาฝั่งซ้าย
โอเคเรียบร้อย
ขอบ้างหน่อยค่ะ แอนกล้องไปทางขวา
คุณแพรเสร็จยังคุณแพร
พี่ตาพี่ดำหน่อยลูก
เบา
ฝาก Happy Birthday ด้วยนะคะ
จำได้ไหมใครเลี้ยงมาน่ะจำได้ไหมใครเลี้ยงมาเราจำได้หรือเปล่านะ
พี่ตา
ลืมหรือเปล่า ลืมหรือเปล่า
พี่ตาฝาก birthday ได้ไหมคะ ฝาก birthday ได้ไหมคะฝาก birthday ได้ไหมคะฝาก birthday ได้ไหมคะ
ได้สิครับ
ได้ไหมคะเอาไปว่าต้องเจอ
2-3 วันก็อีเวนต์แล้วเดี๋ยวก็เจอแล้ว